รู้ไหมว่าน้ำมันที่เราใช้ทำอาหารทุกวันนี่อาจเป็นตัวการทำลายหัวใจเราโดยไม่รู้ตัวเลย หรือกลับกันอาจเป็นยาบำรุงหัวใจที่ดีที่สุดในครัวบ้านก็ได้ ลองคิดดูสิ เมื่อไหร่ที่เราเลือกซื้อน้ำมันทำอาหาร เรามักเลือกตามราคาหรือความชินตา แต่เราเอาใจใส่กับน้ำมันที่จะเข้าไปในร่างกายเราทุกวันแค่ไหน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับง่ายๆ ในการเลือกน้ำมันพืชที่เหมาะกับการใช้งานแต่ละแบบ เพื่อให้หัวใจเราแข็งแรงไปอีกยาวนาน 5 หลักในการเลือกน้ำมันพืชเพื่อหัวใจแข็งแรง หลักที่ 1 รู้จักจุดเดือดของน้ำมัน คนส่วนใหญ่คิดว่าน้ำมันทุกชนิดใช้ทำอาหารได้เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วไม่เป็นแบบนั้น แต่ละชนิดมีจุดเดือดที่ต่างกัน เมื่อน้ำมันร้อนเกินจุดเดือดแล้ว มันจะเกิดสารที่เป็นอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือด สำหรับการทอดที่ต้องใช้ความร้อนสูง ให้เลือกน้ำมันที่ทนความร้อนได้ดี เช่นน้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกทานตะวัน หรือน้ำมันคาโนล่า ส่วนการผัดไฟปานกลาง น้ำมันมะกอกสกัดเย็น หรือน้ำมันงาจะเป็นตัวเลือกที่ดี หลักที่ 2 แยกน้ำมันตามการใช้งาน การใช้น้ำมันเดียวกันทำทุกอย่าง เหมือนกับใช้รองเท้าคู่เดียวใส่ทำงาน วิ่งออกกำลังกาย และไปงานแต่งงาน ไม่เหมาะสมแน่นอน สำหรับสลัด น้ำมันมะกอกสกัดเย็นจะให้รสชาติหอมๆ และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันการอักเสบของหลอดเลือด การผัดอาหารไฟอ่อนถึงปานกลาง น้ำมันงาหรือน้ำมันอัลมอนด์จะให้กลิ่นหอมธรรมชาติ และมีประโยชน์ต่อหัวใจ ส่วนการทอดให้เลือกน้ำมันที่เสถียรต่อความร้อน เช่น น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ หรือน้ำมันอะโวคาโด หลักที่ 3 อ่านฉลากให้เป็น ตัวอักษรเล็กๆ ที่ฉลากน้ำมันนั้นสำคัญมาก คำว่าสกัดเย็นหมายถึง น้ำมันไม่ผ่านความร้อนสูงในขั้นตอนการผลิตทำให้สารอาหารที่ดีต่อหัวใจยังคงอยู่ คำว่าไม่มีการปรุงแต่งหรือบริสุทธิ์ บอกว่าน้ำมันไม่ผ่านสารเคมีในการแปรรูป หลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีคำว่าไฮโดรจิเนตหรือผสมน้ำมันหลายชนิด เพราะอาจมีไขมันทรานส์ที่เป็นอันตรายต่อหัวใจ หลักที่ 4 เก็บรักษาน้ำมันให้ถูกวิธี น้ำมันที่ดีที่สุดก็จะกลายเป็นอันตรายได้ ถ้าเก็บไม่ถูกวิธี แสงแดด ความร้อน และอากาศคือศัตรูของน้ำมันพืช เก็บน้ำมันในที่เย็น แห้ง และมืด ปิดฝาให้สนิท ใช้ภายใน 3-6 เดือนหลังเปิดขวด น้ำมันที่มีกลิ่นหืน รสขม หรือเปลี่ยนสี แสดงว่าเสียแล้ว อย่านำมาใช้ทำอาหารเด็ดขาด หลักที่ 5 หมุนเวียนการใช้น้ำมัน เหมือนกับการกินอาหาร ยิ่งหลากหลายยิ่งดี การใช้น้ำมันหลายชนิดสลับกันจะได้สารอาหารครบครัน สัปดาห์นี้ลองใช้น้ำมันมะกอกทำสลัด น้ำมันงาผัดผัก สัปดาห์หน้าเปลี่ยนเป็นน้ำมันอะโวคาโดกับสลัด น้ำมันข้าวโพดสำหรับทอด คำแนะนำพิเศษ จำไว้ว่าแม้น้ำมันจะดีแค่ไหนก็ยังคงให้พลังงานสูง 1 ช้อนโต๊ะน้ำมันให้พลังงานประมาณ 120 แคลอรี่ การใช้น้ำมันแบบพอดีคือกุญแจสำคัญ 1-2 ช้อนชาต่อมื้อก็เพียงพอแล้ว สำหรับใครที่มีปัญหาหัวใจอยู่แล้ว การเปลี่ยนไปใช้น้ำมันที่ดีต่อหัวใจ อาจช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลได้ แต่ต้องใช้เวลา อดทนทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 เดือนจึงจะเห็นผล หัวใจแข็งแรงเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เช่นการเลือกน้ำมันในครัว ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ได้ อีก 10-20 ปีข้างหน้า หัวใจของเราจะขอบคุณเราแน่นอน ลองไปดูน้ำมันในครัวบ้านซิว่ามีกี่ชนิด ใช้ถูกวิธีไหม หรือว่าถึงเวลาเปลี่ยนชนิดใหม่แล้ว มาแชร์ประสบการณ์การใช้น้ำมันทำอาหารของเราในคอมเมนต์ด้วยนะ